บูม
ว่า มึงจะพูดอะไรก็พูดดิมึงจะทุบทำไม
มึงถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
กดแล้วเหรอ
อะไรนะ
กดยัง
กดแล้ว
โอเค
ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่กูจะคุย
มีมีเรื่องจะถามเหรอ
เออ
เออ
ไม่ไม่เรื่องจะคุย
อ๋อสำคัญไหมเนี่ยทำไมไปดูจริงจังจังวะ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูพิมพ์ไปเดี๋ยวกูพิมพ์ไป
<laughs> ไปเหี้ยอะไร พี่ไปได้ไหน
ไม่
โทษทีครับเมื่อกี้มันหลุดไม่ได้ตั้งใจ ขออภัยด้วยนะครับ เอาจริงๆก็เอาจริงก็รู้แหละแค่แบบอยากเอาแม่เอกออกจากไลฟ์เฉยๆ <laughs> ดูเป็นคนเลวเลย เพดานสวยอะไรล่ะ ปรับแล้ว สอบเสร็จยังเหลือหนึ่งตัวครับ เหลือหนึ่งตัวที่ไม่รู้ว่าสอบเมื่อไหร่ด้วยนั่นแหละประเด็นความยากคืออยู่ตรงนั้น เมื่อกี้หลุดเหรอใช่ครับตั้งใจตัด เดี๋ยวรอมันเข้ามาก่อน มันหลุดเองจริงๆ <laughs> ทุกคนจริงๆไม่ได้แกล้งมัน
หกชั่วโมง
อืม ร้ายกาจนักนะ <laughs> ทุกคนอาจจะเห็นว่าพันแปลกๆเพราะว่าไม่ได้ใส่ดีนานมาก เดี๋ยวเด็กฮันเกๆเลยตรงเนี้ย เรียนมอะไรคะมหกแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวจะเข้าปีนี้แล้ว เขา <laughs> ถามว่ากูเรียนมอะไรอะ อะไรวะ
ยำยำกุ้ง อุ้ยเละเละ ไอ้บูมมึงอะไม่บอกกูว่ามันไหล ทำไมนี่ทำไม
พี่เมฆจะไปอ่านหนังสือแล้วเหรอ อืมแย่จังเลยนะครับ
ไม่หรอกกูว่า
<laughs> ใส่ลีตัวใส่แล้วนี่ไง
เอามาปูครับบูมไม่ใส่ดีครับ บูมไม่เคยใส่ดีเลยครับ
รีเทนเนอร์เหรอ
ดีเทิร์นมั้งไอ้สัส
อุ้ย อะไรอ่ะ <laughs> สงสารพี่ต้าอะไรล่ะมาทำตัวเอง ตอนไหน
อีกสักอีกสักพัก
นานปะ
แล้วก็เดี๋ยวกูกลับมา
อืม จริงๆก็พูดออกมาก็ได้นะ
ดูการ์ตูนดีกว่า
ทำอะไรดีอะทุกคน ไม่มีอะไรทำ
ไม่รู้ว่าเธอโทรมา
มีแต่คนบอกว่าให้กูกลับห้องตัวเองด่วนๆอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
เออเหมือนกลับห้องตัวเองบ้างนะพี่บูมอะไรเงี้ย ทำไมอ่ะเราอยู่ที่นี่อะมัน <laughs> เป็นอะไรอ่ะ หรือว่าเป็นห่วงห้อง มันดูมันดูแปลกๆงงอ่ะ บูมรีวิวจีเจอเซฟวันนี้หน่อยครับ ไม่รู้ครับตอนนั้นหลับอยู่ ฟิลเตอร์สวยมากใช่ไหมจริง อันนี้เอต้าเป็นคนแนะนำมา อยู่กับพี่ต้าอดีแล้ว ไม่ครับไม่ค่อย ตอนนี้พี่เซฟกับพี่จีอยู่ห้องเดียวกันเหรอ อืม ไม่รู้เหมือนกันครับ ตอนนี้บูมอยู่คนละห้องเลยไม่รู้ เธอเหมาะกับเสื้อขาวที่สุดเหรอ คิดยังไงกับต้าเดียวเหรอครับ อืม พูดยากครับ แต่ก็น่ารักดีนะฮะ แก้มพี่จีหอมไหมบ้าทุกคนอย่าไปเชื่อมันมันปั่น แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนอนจะจัดสักฟอดหนึ่ง <laughs> ชิปกระเดียว ต้ามึงไม่เลื่อนปิดประตูอ่ะ มันเห็นแสงสะท้อนอ่ะ แม่งไม่สนใจเลยวะ นั่งบังก็ได้อะ โอ้ย ปั่นอะไรนะพูดความจริง อืมอืมอืม สวัสดีทั้งเอ่อหกพันเก้าร้อยคน เยอะมาก เยอะมากๆ เอาจริง เยอะสุดเลยตั้งแต่เคยไลฟ์มา ทรงนี้เธอแบลกรุ๊ปเหรอ บูมเซฟได้ปะอะไรฮะงง จะกำหมัดแล้วจะมาอีกเมื่อไหร่ อืม น่าจะภายในพรุ่งนี้ครับ เร็วสุดน่าจะวันนี้ แต่ถ้าช้าสุดก็น่าจะพรุ่งนี้ ไลฟ์กับหมอหน่อย หมอไม่เอกอะนะครับ โอเคครับ อืมอืม move on จากเธอไม่ได้ หมอมิกอะไรล่ะ ฝึกงานไหนรู้ยัง แถวบ้านนะครับ น่าจะ มึงกินข้าวมึงต้องฟินขนาดนั้นเลยวะ พี่ต้าเป็นคนจังหวัดอะไร เป็นคนนครครับ กำหมัดแนวครับ อืมทำไมมันหายไปอ่ะ What? เดี๋ยวจะมาเล่นเกมโชว์ดีกว่า เราเล่นเราเล่น เลิกอะไรอ่ะ เลิกแก้ผ้าอะไรป่ะ กูใส่เสื้ออยู่ มึงออกไปเดี๋ยวนี้ มึงออกไปเดี๋ยวนี้ ครับ พ่อมา พ่อไม่มาครับ เพราะว่าเราจะไล่พ่อ พ่อมันออกไป เราจะไล่มันออกไปให้ได้ ออกไป แชทดูค้างๆออกไม่ค้าง บูมไลฟ์ปจีเร็วไม่เอาว่าเบื่อขี้หน้า จีมันทำอะไรอ่ะ ถอดกางเกงทำไม อ๋อจะให้กูลุกว่างั้น หาอะไรฟังดีกว่า กูไม่ได้ถอดกางเกงกูใส่กางเกงอยู่ <laughs> เล่นเองขนลุกเอง ต้องเปิดอะไรที่มันจะไม่โดนลิขสิทธิ์อะ ทุกคนมีเพลงที่อยากฟังไหมครับเราจะเปิดแบบขอขอไปด้วยเพราะไม่รู้จะเปิดอะไร หอมแก้มสักฟอดหนึ่ง
สาวบางโพนั้นโก้จริงๆแต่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  พี่บ่าวภูนี่หล่อจริงเหยียดไหม กดไลค์กดหัวใจให้เลย
ในไหนอ่ะ
ใน Twitter
เฟี้ยวว่า
โคตรเท่เลยแม่คนอะไรวะ
คือแบบ เหมือน ถั่วงอกตลาดอะเหมือนขึ้นไปเป็นถั่วงอกห้าง แว่นนี้แว่นนี้โคตรเฟี้ยวเลย แว่น นั่นแน่
ส้นสูงด้วย
หลุดโฟกัสอะไรอ่ะ
เหรอ
เบอร์อีกแล้วเหรอ ซีเรียสปะเนี่ย ถั่วงอกข้าง <laughs> ใช่ครับเพื่อนผมเป็นถั่วงอกข้างแล้วตอนนี้ อุ้ยอยากฟังอันเนี้ยฟังอันนี้ดีกว่า ออกปองสัก มันเบลอเหรอทุกคน อีกแล้วเหรอทำไมอ่ะ What เบลอเพราะฟิลเตอร์เหรอ มึงเบลอป่ะเข้าไปดูให้หน่อยดิ
เน็กไม้ ขอเน็กไม้ ดูมึงใส่ชาร์จไม่กดดิไม่เบิก
ไม่เบลอ
อืม
ฮะแสดงว่าเขา เขาเบลอกันอีกนี่หว่า
เบอร์เพราะมันไม่โฟกัสกัน
อ๋อมันเบลอแบบนั้นเหรอ
อืม
หายเบลอยัง
ไม่เบอร์นะของกู
เหรอ โอ๊ย
โอ้
โทษโทษโทษไม่ได้ตั้งใจครับ
ดีๆหน่อยดีหน่อย
ขอโทษครับ เบอร์ว่ารักแถบอืมโอเคโอเค นี่อยากฟังเพลงนี้ เสียงดังไปปะ เธอไม่ชัดเองเดี๋ยวขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับผม เบอร์แบบคนสายตาสั้นเหรออย่างนี้หายเบลอปะ หายเบลอไหมครับ เบลอจริงไม่ล้อเล่นเหรอ ไม่เลยเบลออยู่โอเค ไม่หาย อืม เราก็ดูแบบเบลอๆไปก็ได้เนาะ เบลอจริงเหรอเนี่ย มาวางไว้ ที่เดิมนั้น ยังมีเธอ ว่าเธอยังอยู่ ให้หายใจไปวันวัน ทุกทุกการเดินทางของฉันฉันรู้ มองดูไกล เธอดีจะไล่จะลงจะลุกขึ้นเดินต่อไป ถึงแม้บางครั้งฉันเงียบเหงา ฉันไม่เคยเดียวดาย แค่มองดูเธอก็พอชื่นใจ ถึงแม้เธอจะไม่อยู่ในชีวิตฉันแต่เธออยู่ใน หัวใจ เธอมีความหมาย กับฉันในวันอ่อนไหว เบอร์เหรอมันลงก่อนก็ได้